สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเชคแชมป์ มอเตอร์ Channel เนาะ วันนี้นะคะผมจะพาทุกคนมารีวิว การปล่อยรถอีกหนึ่งพ่วงนะคะ พ่วงนี้เลยนะคะ ไปชมกัน
ห่างหายไปหลายวันเลยนะ
หายมานานมาก
เพราะว่าติดรถออกนะครับ ติดรถออกนะครับ ติดโปรโมชั่น มาขายรถไปเกือบเกือบร้อยนะ
เกือบเกือบร้อยนะ ของโปรโมชั่น
เกือบเกือบร้อยเพราะว่าไม่มีเวลาทำจริงๆครับ
คันนี้นะคะ การเก็บงานก็จะเป็นแบบว่าเปลี่ยนยางใหม่เนาะ
เป็นอย่างใหม่แม่ลูกเลยนะครับ
เปลี่ยนยางใหม่แม่ลูกนะคะคันสีหัวพ่นสีกระทะล้อปกตินะ คันนี้ถ้าสังเกตก็คือว่าเคยถ่ายรูปลงเนาะพี่ปอนว่าด้านด้านตูดเนี่ยก็คือมันจะไม่มีมา
ไม่มีไม่มีมา ตัวนี้เราสร้างใหม่
อันนี้ก็คือสร้างใหม่แล้วก็
ทำแถบสีใหม่นะครับ
ทำแถบสีให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือสภาพภายนอกนะ
นี่ยางนะครับ ยางเต็มเต็ม
ยางเป็นยางยี่ห้อ
เอ็ม อาร์ เอฟ
เอ็ม อาร์ เอฟ นะ
นะ ทั้งหมดทั้งแม่ลูกเลย
แม่
วันนี้เป็นเวลา
เวลา ตอนนี้
วันที่วันที่สิบสอง
สิบสองนะคะ วันที่สิบสองเกือบหกโมงเย็นแล้ว
ใช่ หกโมงเย็น วันนี้ปล่อยไปสามคันเลยนะ
ใช่ แต่เพิ่งมีโอกาสที่จะได้ทำรีวิวคันนี้แล้ว
ใช่ครับ ในคันด้านหลังนั่น พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้เช้า
วันอาทิตย์ พรุ่งนี้เช้า
เดี๋ยวไปชมรอบๆก็เดี๋ยวไปอ้อมหาทางโน้นแล้วกัน
นะครับ เกือบเกือบหกโมงแล้วนะวันนี้ ด้าน ด้าน เอ่อ ท้ายนี่ก็สร้างใหม่นะครับ ทำฝาท้ายใหม่ แม่ลูกเลยนะครับ ตอนมาไม่มีมานะครับ เป็นรถวิ่งอ้อยนะครับคันนี้ รถเก่าจอดนะครับ รถใช้งานน้อยมากนะครับ นี่ยาง
เป็นกระบะมีเนียมเนาะ
ใช่กระบะมิเนียมนะครับ สวยๆเลย นี่นะครับ
อันนี้คือพาชมแบบรอบๆนะคะแล้วเดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์เจ้าของรถสักสองสามคำถามแล้วกัน
ใช่ครับนี่ครับ อาทิตย์ที่แล้วแกก็มาเอาซีรีส์เจ็ดไปนะ
ใช่อาทิตย์ที่แล้วซีรีส์เจ็ดไม่ได้รีวิวให้ได้ชมนะ เพราะว่ายุ่งจริงๆเลยไม่ได้รีวิวนะคะ
ใครขับผ่านระยองจะเห็นรถแกมาก สังเกตได้ง่ายตรงสติ๊กเกอร์หน้ารถที่เขียนว่าทัด
หน้ารถคัดคัด
ทัดนะเสียทัดนะ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับเจ้าของรถจริง
สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปกันเลยไหมคะ หรือว่ารอรอก่อน
ๆรอเลิกนะ
รอเดี๋ยวเนาะ อันนี้คือเจ้าของรถนะคะ
เพิ่งเตรียมรถเสร็จเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวเสร็จ
ทำไม่ทันนะ จริงนะ
คือแบบอาทิตย์นี้คือทั้งอาทิตย์เลยนะ ออกวันละเท่าไหร่วะ
ประมาณสาม
สองสามคันต่อวัน
อ่าสองสามคัน
บางทีก็ทัน
ยังต่ำ
บางทีก็ไม่ทัน
ใช่
ออกเยอะมาก เพราะว่าไฟแนนซ์ผ่านเยอะมากเลยนะแล้วก็มีแบบตัดสดไปบ้างอะไรบ้างนี้นะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอ
ผ่าน ผ่านทีนี้
รอเลิกป๋าเขานิดหน่อย
ผ่านทีนี้ประมาณตู้มครั้งเดียวมันเกือบสิบคันนะ
สิบ มาเป็นสิบ
ครับ ตัวนี้ก็รอธูปหมดก่อนนะ นะครับด้านหน้า เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นรุ่นใหม่ให้นะครับ ย้ายตัวหนังสือเป็นตัวใหม่นะครับตัวใหญ่ให้ นี่ลูกค้าขอมาจัดให้นะ
ขอแค่บอกมานะคะ จัดให้ได้ทันที
นี่นะครับ ชุดนี้เปลี่ยนถ่ายมันเครื่องพร้อมวิ่งเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ว่าคันนี้มันมา นี่ดีอยู่แล้วอะเราไม่ต้องทำอะไรเยอะ
ใช่ ไม่ทำอะไรก็ขัดสีหัวพ่นท้ายล้อเปลี่ยนยางนะครับเช็คไฟแอร์บีม
แล้วก็ทำทำฝาท้ายแค่นั้นเนาะ
ครับผม สวยมากคันนี้ เดี๋ยวรอ รอทูบหมดก่อนนะ เนี่ย มีมิชลินหน้ารถ
มีมีขาขาดไปตัว
<laughs> ขาขาดตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวปล่อยคันนี้เสร็จเดี๋ยวจะพาไปดู ยูดีเราจัดโปรโมชั่นฟรี ฟรีดาว
พี่ดาวพี่ดาว
นะครับฟรีดาว
ยังไม่ยังไม่บอกยังไม่บอก เก็บไว้ก่อนอุบไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ครับ อาทิตย์นี้เราห่างไปประมาณสักอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งนะ
อาทิตย์ได้
รถเข้ามาประมาณเกือบสิบคันได้นะไม่มีเวลาถ่ายเดี๋ยวจะไล่ถ่ายให้ครบนะครับ
บางทีเข้ามาก็ขายไปก็มีเลยนะ คือแบบเข้ามาปุ๊บขายไปเลยยังไม่ได้จับรีวิวเลย
ได้จับรีวิวนะครับ
ยังไม่ได้มีเวลาจับรีวิว อย่างคันนี้นะ จะรีวิวให้หลายรอบแล้ว ยังไม่ได้รีวิวนะคะ
อ่าเจ้าพ่อบ่อดิน
ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่โทรเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์พี่ทิพย์และเบอร์แปมเนาะ
ตัวนี้เป็นปี ที่นะ
จดหกสอง
หกสองนะเป็นชุดจดหกสองนะครับ ฟูโซ่สองสี่ศูนย์นะครับตัวนี้เปลี่ยนยางใหม่หมดเลย สิบเส้นนะครับ
กระบะ กระบะทำสีใหม่
กระบะอ่าสามมิตรตัวนี้ทำสีใหม่ นะครับเก็บงาน ด้านหน้าสวยๆเลยรถใช้งานอยู่ประมาณหกหมื่น
นิดเดียวเอง
หกหมื่นห้าพันกิโลนะครับ ตัวนี้สวยมากเดี๋ยวจับรีวิวให้อีกที นะครับ เดี๋ยวจับรีวิวเดี่ยวให้ดูอีกทีนะครับคันนี้ นี่สภาพสวยสวยจัดนะพูดง่าย เอฟ อาร์ ยังไม่ไปนะครับสองคัน ท่านใดสนใจก็ลองมาดูแล้วกันนะครับที่เช็คแชมป์นะครับ นี่ เอฟ อาร์ สองร้อยสิบนะครับ ยอดฮิต โฉมใหม่แล้วแล้วก็โฉมเก่านะครับสองตัวเป็นเฟืองช้าทั้งสองรุ่นนะครับ อ่า
ครึ่งแล้วครึ่งแล้ว
อันนี้
ทูบมาครึ่งหนึ่งแล้ว
<laughs>
รออย่างใจเย็นนะตอนนี้
นี่เห็นไหมครับหางรูเบตนี่ก็เพิ่งมาเมื่อวานเลยนะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ
วันละคลิปวันละคลิปแล้วกันเนาะช่วงนี้รถเข้าเยอะนะคะพอมีเวลาก็ทำให้ทันทีเลยนะลูกค้าที่แบบเร่งเร่งเร่งแบบมาเนาะ
คู่กับ อ่ะ
กราบขอประทานอภัยด้วยนะคะ รถมันออกเยอะจริงๆเนาะเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยทยอยทำคลิปวิดีโอให้ได้ชมกันนะคะ
นะครับ บางวันว่าจะถ่ายนะฝนตก
ฝนตกทำไม่ได้
นี่ กำลังมาอีกแล้วนะเห็นไหมครับ ระยองฝนดีจริงๆนะครับ ถ่ายทีไรก็ตกทุกที
ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
นี่เสียทัศน์นะครับ สติ๊กเกอร์หน้ารถนะครับระยองวิ่งสายสามหก
เอากล้องเอากล้องไว้เอากล้องไว้ทำไว้
เทียบนะครับ <laughs>
ไม่เสร็จแล้ว
เมื่อกี้ก็ลูกค้ามานั่งรอล้างรถ <laughs> ล้างรถยังไม่เสร็จ ลูกค้ามานั่งรอนะเมื่อกี้
เอานิดนึงค่ะป๋า หา
นี่สองคันนี้ครับ
เหลือเหลือเหลือยางอะไร
แล้วยังอะไร
เหลือยางอะไรแล้วก็แบตเตอรี่ครับ ที่ว่าติดค้างไว้ก่อน
อ๋อไปก่อน
นะครับ
ไหนแปะ
แล้ว
ไปไหน ไปดูอะไรอีกอะ
สงสัยไม่กล้าสู้กล้องเท่าไหร่
อาจารย์ดูกล้องป๋าป๋าน่าจะน่าจะออกกล้องได้แต่ป๋าก็ไม่ค่อยกล้าพูด
<laughs>
ก็เดี๋ยว เดี๋ยววันไหนป๋าผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเอาได้เลยนะคะ โอเค
นี่ UD สามเจ็ดศูนย์นะครับ เดี๋ยวสองคันนี้ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู คันนี้ โปรโมชั่นครับ ฟรี ฟรีดาวน์ นะครับ ไม่ไปสักที เดี๋ยวจัดฟรีดาวน์เลยนะครับ อยากขายแล้วครับ อยากขายแล้ว ตัวนี้หัวสูงนะครับ หัวสูงนี่ราคาเนี่ยครับ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นครับ ลดลงไปอีกแล้วครับ สาม สามหมื่นนะครับ ตัวนี้ อ่ะ ถึงเลิกแล้วครับ ตัวนี้ เดี๋ยวพาไปดูกัน เดี๋ยวมารีวิวให้ฟัง เอ้ย เดี๋ยวให้ชมกันอีกที มา นะฮะ นี่ เดี๋ยวทัศน์แล้วก็ลูกชายนะครับ แกะนะครับ ยามทีมงาน <laughs> ช่างภาพ <laughs>
ยิ้มหน่อยค่ะ
อ่า มุมนี้สวยครับ มุมนี้สวย
ไม่สวย สวย ขอบคุณนะคะป๋า รถไม่พอใช้แวะมาเอาเพิ่มนะคะ ฟังอยู่ฟังอยู่รถไม่พอใช้แวะมาเอาเพิ่มนะคะ ขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ ไป หายใจเยอะๆ ใช่ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้ว เสริมทัพอีกพ่วงนะ
ถ้าใครวิ่งอยู่แถวระยองนะคะ ก็จะเห็นสติกเกอร์ ที่คุ้นตาที่คุ้นตากันนะ
หน้ากระจก
หน้ากระจกนะเขียนว่าทัดนะทอทหารด้วยค่ะ
ได้
แล้วก็ตอนดอเด็ก
นี่เลยนะ ทีมงานของ
คันนี้นะคะ เพิ่มอีกหนึ่งคันนะ
สีเขียว สวยมากครับ สีเขียวนะ
เรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะคะ ไป
อ่า
เดี๋ยวแปมจะพาไปชมคันนู้นต่อนะคะ คันนู้นคันนู้น
สามหกนะ
สามหกสามหก
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ปล่อยออกตอนเช้า
พาพาพาชมเฉยๆนะ พาชมเฉยๆ
ตัวนี้ที่เรารีวิวคู่กับอ่าวิกเตอร์นะครับวิกเตอร์สามสี่นะครับตัวนั้นก็ปล่อยไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านไหนครับที่ได้ดูคลิปนั้นนะจะจำได้เลยคันนี้
<laughs>
อู่ณัฐพลนะ ทำสีปุ๊บนี่จำไม่ได้เลยนะ
จำไม่ได้นึกว่ากระบะสามมิตร
ใช่ร้อนข้างนึกว่าสามลิตรนะ <laughs> ทรงมันเหมือนนะ
เหมือนมากเลยนะ
นี
อันนี้คือ่แบบเก็บเก็บงานสีให้เนาะแต่ว่าสภาพยางก็เป็นสภาพแบบเดิมๆมานะคะ
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้เก็บอะไรให้เยอะ เก็บสีกระบะ นะคะพ่นสีกระทะล้อ ขัดสีหัวแค่นั้นเองอ่าอ่านี่นะใส่ท้ายล่างให้ด้วย
รถ ใช่ต้องใส่อยู่แล้วนะเสริม
เสริมหล่อให้นิดนึงนะคะ
ใช่ครับ นี่คมเลี่ยม
ออมเลี่ยมนะ
นะ กระบะทำสีใหม่อันนี้ตามใจลูกค้านะสั่งมา นี่ครับ สีขาว
ขาวน้ำเงินนะ
นะครับแก๊ปหน้าเป็นน้ำเงิน
ขาวน้ำเงินขาวฟ้าประมาณนี้นะ ที่ลูกค้าชอบนะ
แล้วก็เราติดสติ๊กเกอร์พร้อมตรวจโอนนะครับให้เนี่ย
อืม
นี่สวยๆเลย เข้ากันมากเลยตัดกับเรืองนะ สวยมากเลยตัวนี้ แม่ลูก พรุ่งนี้เช้า ปล่อยนะครับคันนี้ ไปทำมาหากินอีกที
อันนี้เปลี่ยนยางลูกให้ใช่ไหม
ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งแม่ลูกเลยนะ
เอาเปลี่ยนใหม่แม่ลูก
นะแม่ลูกเลย นี่ครับ สิบน็อต
อันนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ลูกก็สิบน็อต ใช่ครับ นี่ครับทีมงานกำลัง ใส่ป้ายทะเบียนนะครับ
พาชมรอบๆนะคะ คันนี้ปล่อยพรุ่งนี้เช้า
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูนะป่ะไป
คันนู้นใช่ไหมเปิดโปรเลยเหรอ
ยูดีใช่ดูโปรดีกว่า
เดี๋ยวพี่เดินไปก่อนเลย เดี๋ยวตามแป๊บนึง
มามา หางโรเบตตัวนี้ มาแล้วสามเผานะครับตัวนี้ แต่ว่าเราขายไม่ได้ขายแยกนะขายคู่นะครับ คู่กับยูอ่าฟูโซ่นะครับ ฟูโซ่เบสตัวนี้สองแปดศูนย์ นะเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกที รถเข้ามาเยอะครับทั้งรถตู้สิบบานตู้ทึบหกล้อแล้วก็มีลิฟต์ท้ายอะไรพวกนี้นะมีหมดนะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะเดี๋ยวแบบจะรีวิวเป็นรถตู้หกล้อเนาะสามคันรวดนะคะสามคันรวดสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถหกล้อนะคะ
ใช่ครับ
ช่วงยาวหน่อยเนาะก็รอติดตามชมได้เลยนะคะ คันนี้นะคะสองคันนี้เลยนะนี่นี่ให้ได้ชมกันนะคะ
ยูดีเวเตอร์
เป็นนิสสัน ยู ดี Quester นะคะสามร้อยเจ็ด
เฮ้ยตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นิสสันแล้ว
อ่ะ มันต้องเป็นตัวไหน
ตัวนี้เป็นยู ดี แล้ว
ยู ดี เลยใช่ไหมอ่า
ใช่ ยูดี ยู ดี เควสเตอร์แล้ว
ยูดี Quester นะคะ ยู ดี Quester เนาะ
ติดปากกันไง ยูดี
ติดปาก
นิสสัน
ใช่ติดปาก
อ่า
เป็น ยู ดี Quester นะคะสามร้ เจ็ดสิบแรง
ใช่ครับเวเตอร์
รถปีห้าเจ็ดนะคะ ทั้งสองคันนี้ที่ตั้งราคาไว้ก็คือราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเนาะ สำหรับนะคะ คันเดียวเนี่ยลูกค้าใช้เงินดาวน์นะคะ สองแสน บาท ใช้ สามแสน พร้อมประกันเนาะฟรีค่างวดหนึ่งงวดนะคะ อันนี้เป็นโปรจากพี่ทิพย์เนาะโปรจากพี่ทิพย์นะคะ ถ้าซื้อหนึ่งคันเนาะใช้เงินดาวน์สองแสนใช้ สามแสน พร้อมประกันฟรีค่างวดไปหนึ่งงวดนะคะ ส่งค่างวดอะอยู่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน นะ
โอ
สามหมื่น้สี่พัน นะคะ คันเดียวนะ แต่ถ้า สำหรับลูกค้านะคะ ที่ซื้อสองคันแพ็คคู่นะ แพ็คคู่นะคะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเนาะฟรีค่างวดหนึ่งงวดเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าลูกค้านะคะมีรถเอ่อพวกรถบรรทุกหัวลากอะไรอย่างนี้อยู่อยู่แล้วเนาะเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยเฉพาะสองคันนี้เท่านั้นนะคะ
ไอ้ ฟรีดาว ฟรีดาว
ฟรีดาวน์จ่ายประกันอย่างเดียวเท่านั้น
โอ้แค่จ่ายประกันเอาไปเลย
ใช่ฟรี
เดี๋ยวบอกค่าประกันหน่อยเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เอาคร่าวๆ
ประมาณ ประมาณเจ็ดได้เจ็ดหมื่น
อ่าไม่เกินแสนนะพูดง่ายไม่เกินแสนนะ
ไม่เกินแสนต่อหนึ่งคัน
ใช่ครับถ้าเครดิตดีเอาไปเลย
นะคะ เอาไปเลยฟรีค่างวดหนึ่งงวดนะคะ แล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์เนาะจ่ายค่าประกันอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
นะ
เฉพาะสองคันนี้เท่านั้นนะ ขายแพ็คคู่นะคะ โปรโมชั่นที่ว่าแพ็คคู่ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ แพ็คคู่
นี่หัวสูงสองคันเลย
สองคันนี้ถ้าเอาเป็นเป็นแพ็คคู่ส่งค่างวดอยู่ประมาณสี่หมื่นบาทนะคะ
อ่านี่ครับคันนี้เราน่าจะเคยรีวิวไปแล้วนะ
เคยรีวิวไปแล้วมันมาพร้อมหกคัน
ใช่หกคันตัวนี้เป็นรถวิ่งอ่า วิ่งอ่า
ผลไม้
อ่าผลไม้มีเครื่องมีเครื่องเจนด้านหลังรถนะ
แต่ถอดออกไปแล้วนะ
ใช่ครับถอดออกไปแล้วนะ
ให้ได้ชมกันรอบๆ
มาพาดูรอบๆกันนะครับ รถวิ่งประมาณสามแสนนะสามแสนประมาณนี้ครับ
ประมาณสามแสนสามแสนกว่าๆกับ
ปี ปีห้าเจ็ด นะครับ นี่สภาพสวยๆนะครับ ราคานี้เราเก็บงานอะไรให้บ้าง
เก็บงานก็คือแบบ พวก ขัดสีหัวพ่นสีกระทะร้อนนี่แหละ แล้วก็เช็คไฟแอร์ฟิล์มส่วนยางอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันเพิ่มเติมเนาะส่วนบางฝุ่นบางโคลนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่แล้ว
อ่าอันไหนที่ไม่ครบ หรือว่าขาดหายไป เดี๋ยว
ขาดหายไปก็คือ หาใส่ให้ได้ครบที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
นะครับ
อืมแล้วก็พวกอ่าคัสซีอะไรตรงเนี้ยก็คือเดี๋ยวทำให้เก็บให้ให้สวยงาม
เก็บให้นะครับเก็บสีพวกนี้ทำให้ เนี่ยแท่นวางเครื่องเจนเก่ายังอยู่นะครับ บางคันก็ไม่มีแล้ว
ยังอยู่นะคะ
นี่สภาพสวยๆหัวสูงครับที่นอนสองชั้น
ใช่แล้ว
ตัวนี้เป็นเกียร์เก้าเกียร์นะครับ เป็นเก้าเกียร์ สองเพลานะครับ นี่ท้ายสวยๆนะครับ ท้ายเดิม ไฟท้ายเดิมนะครับ
นะคะเดิม
นี่มีเรียกสองคันนะครับ
มีให้เลือกสองคัน คันเดียวก็ได้ แต่ถ้าสองคันก็ จ่ายค่าประกันอย่างเดียว ฟรีค่างวดอีกหนึ่งงวด
นี่ เดี๋ยวฟังไปฟังมาเดี๋ยวสับสนนะ <laughs> ท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถาม
โทรมาสอบถามแล้วกันค่ะ
นะครับ
ที่เบอร์แปมและเบอร์พี่ทิพย์เนาะเบอร์แปมศูนย์หกสามเก้าสองเก้าหนึ่งหนึ่งสี่หกนะคะ ส่วนเบอร์พี่ทิพย์ก็เบอร์ศูนย์เก้าสี่หกสองเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่เนาะเดี๋ยวให้ปอนทิ้งไว้ใต้คลิปให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแปมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเนาะลูกค้าที่หารถนะคะ ที่พร้อมวิ่งงานเนาะสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ